วิบไปแล้ว วิบไปแล้วไปว่าไร เนี่ยจะทำให้เจ้าง่ายเรามาเมืองภูเก็ตเมืองท่องเที่ยว ลองเป็นมาจะปัจจัดประปานรักสารสิน สะพานรัก เออ ลองแรกที่รองให้ปลอเนี่ย รองน้ำปลอเพลงสะพานรัก ผู้เอ๋ยภูเก็ต อาณาเขต ที่เรา ใช่ ผู้เอ๋ยภูเก็ตไม่ใช่ภูเก็ต โอ้เก็ตไปไว้หลังเก็ตมันรองยาก จริงเรามาเที่ยวงานไม่ต้องแก้เปียกแค่จริงกูถ้าได้เมียภูเก็ตสักคนร้อย ไม่ต้องลำบากแรงอยู่บ้านย่างก็ไม่ใครได้ตัด ปืนทองไม่ใครพอใจใจแล้วจริง ถ้าได้สักคนดีเรามาที่นี่ใช่ไหม ปุ่น ปุ่นปุ่นแก้ว ใช่ คนยิ่งภูเก็ตก็ย่อวันนี้มาแล้ว ไอ้นี่มาแต่แต่ต่างติ้น ไอ้รู้มาไหน มึงมาแรงนะกูมาโดนแรงกู น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
ค่ะ
แดดมาแต่นอน้อง
แม่ไม้สะพานหินค่ะ
แม่ไม้จะปั่นหิน
ค่ะ
ร้อยแม่ไม้จะปั่นลิ้น โยมันลิ้นรถเย็บ อย่าว่าก็เลย แต่ตึง มานานเดี๋ยวมาน้อง
มาตั้งแต่ตอนเย็น
มาจากตอนเย็น
ค่ะ แล้วก็มาเอ็นตึงเอ็นเหมือนคนในว่าคนที่ตอกก็เลยลบกลับไปบ้านไปเอาร่มมา พอมาตึงเอ็นกว่าเจงดีก็กลับไปบ้านเอาร่มไปไว้ แล้วกลับมาแล้ว
เห็นไหมตื้อ
อีกการเนี่ยตื้อร่มจะเวลา
นี่
ค่ะ
พอดีไม่ความว่ามาเหตุแม่ไม่จะป่านิน
ค่ะแม่ไม้ป่านิน
ร้อยจริงกว่าป้า เหตุตึงมีพัวไหมเนาะ
แม่ไม้อะพวกนี่ละ ตามบาวา
เออจริง แม่ไม้ต้องไม้พัวนะ เดี๋ยว เคยได้ไหมล่ะน้องพัว
ฮะ
ว่าพัวนี่เคยได้มามั่งไหม
ได้มั่งอะปะนั้น ปลาปลาอีปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้
แม่มันปลูกปักเถอะ เคยได้
ค่ะ แต่ว่า อยู่กันไม่ได้หรือมันแหละ
เลิก
ค่ะ
แต่พวกน้องอยู่แค่นั้นมาก่อน
คนก้อนอยู่กุกร้อย
โคกลอย
ค่ะกุกร้อยตีหนึ่งละกัน เหตุตาชัดใจคนหนึ่งกัน
ตาวันเลย
ตาเนี่ยไม่หมากของฉัน เอออยู่ป่าตองช่อง เพิ่งนึกออก
อ๋อ มึงอย่าตามนะมันเรอขึ้นมาทางภูเก็ตแหละ อันเทลุ่มอย่างเสียร้อย แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
ข้าอยู่คนเดียวแหละ ขี้ขลาดมั่วแหละครับคนใจ บางทีเราทำให้ก็ไม่ถูก ความเข้าใจมันไม่ตรงกันก็เลยเกิดปัญหา
นี่
ค่ะ คิดได้บางทีเราทำกับข้าวกับเมื่อนจ้านอยากแกงไส้เปล่าอ๋อก็ไปกินแกงตีมั้งเลยมั้ง ทำยาก นั่นเลยกันสงกรานต์ฉันชวนไปเที่ยวใจเลงอ๋อก็รอบก็ที่หนังชายหาด ตึงลำบาก
ไอ้ไรคนนี้ ว่าบ้าได้ แปลกแปลก ตึงเลิกกันเลย
ขาเดือกันค่ะ ตึงจ้านไม่ใช่มันเปือนจ้านพอคำจะนอนได้ไหม ตึงเขาเปล่าเลยกันไม่มุงกันไม่มุงมิงก็ไม่เข้าห้อง ตึงจ้านพอเกคำจะนอนนะ ตึงเขาอีนอนทักทีต้องรอไอ้มุงมิงก่อนเนาะ
อ่า ไปพวกเขาเดี๋ยว ขึ้นแล้วเจียงแรกคนแรก เนื้อดีไม่ดีได้รู้ นะ
ค่ะ
ไอ้ตึงเลิกกันแล้ว
เดือกันแล้วไม่เอาแล้วขี้กาเลย ตั้งแต่เหลือกับพัวยอมทนอยู่คนเดียวไม่ยอมเอาใคร
เลิกนานเดี๋ยวมา
แต่ตอนเที่ยง
อ้าว
นี่อดซาทนมาตั้งเสียชั่วโมงแล้ว ตับตาที่ทนไม่ได้ก็เลยละ
อ้าว นี่
ค่ะ
ร้อยจริงของเขากับป้า แสดงว่าน้องก็ อยู่คนเดียว
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ เอามากับฉัน
เอานะ
มาจนตามคนดู
อ๋อ ไม่บอกให้จัด
เอามากับฉัน
ก็กับฉันกับฉันน้องที่เอาอะ
ค่ะ
เอาก็ได้
ด้วยความเต็มใจนะค่ะ